สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำนานเอ่อที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะครับ ผีจ้างลิเก
อ๋อ เรื่องดังเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องเล่าคลาสสิกเลย มาจากจังหวัดหนึ่งทางภาคกลางเกี่ยวกับคณะลิเกศรีสุวรรณนะครับ ที่เจอเรื่องแปลกๆ ตอนไปรับงานแสดงที่เอ่อป่าช้า
ฟังดูน่ากลัวตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันดู จากข้อมูลที่เราพอมีว่า จริง ๆ แล้วเรื่องเล่ามันเป็นยังไงกันแน่เอ่อเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น
น่าสนใจค่ะ มาลองแกะรอยกันดู
เรื่องมันเริ่มจากมีชายแก่คนหนึ่งครับท่าทางแปลกๆ ลึกลับๆหน่อย
ค่ะ
มาหาคณะลิเกศรีสุวรรณถึงบ้านเลยนะ มาว่าจ้างให้ไปแสดง
จ้างไปแสดงที่ไหนคะ
ที่วัดร้างครับ กลางป่าเลย แบบว่าที่ที่คนไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่
โห สถานที่ก็ดูไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือค่าจ้างนี่สิ เสนอให้สูงมากๆ หลายพันบาทเลย ซึ่งถ้าเทียบกับสมัยนั้นเอ่อถือว่าเยอะมาก
อืม หลายพันนี่เยอะจริง ๆ นะคะสำหรับลิเกคณะหนึ่งคืนเดียวด้วย
ๆ ครับ แสดงแค่คืนเดียวเอง ด้วยค่าจ้างที่มันล่อใจขนาดนี้ คณะลิเกก็เลย อืม ตัดสินใจรับงานไป
ก็คงคิดว่าเป็นโอกาสดีใช่ไหมคะ
น่าจะอย่างนั้นครับ โดยนัดแสดงกันคืนวันพระใหญ่ด้วยนะ ซึ่งบางคนก็เชื่อว่าเป็นคืนที่เอ่อเรื่องลี้ลับอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายหน่อย
แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรกันเลยเหรอคะ สถานที่แปลกๆ ค่าจ้างสูงๆ เนี่ย
นั่นน่ะสิครับ อาจจะเพราะค่าจ้างมันสูงจริง ๆ เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม ก็น่าคิดนะคะ คือถ้ามองในมุมของคณะลิเกสมัยก่อนเนี่ย การต้องเดินทางไปแสดงตามที่ต่างๆ มันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วพอมีคนมาจ้างด้วยเงินเยอะๆ มันก็ต้องดึงดูดใจเป็นธรรมดาละค่ะ
ครับผม
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือความขัดแย้งนี่แหละค่ะ คือปกติงานแสดงลิเก มันต้องมีคนดู มีเสียงหัวเราะ ปรบมือคลึกครื้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องสนุกสนาน
แต่สถานที่นัดหมายกลับเป็นวัดร้างกลางป่าที่มันเงียบเงียบวังเวง คือมันดูขัดกันตั้งแต่แรกเลยอะแบบว่า สร้างบรรยากาศแปลกๆ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแสดงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ พอถึงคืนนัด คณะลิเกก็เดินทางไปตามที่บอก ไปถึงวัดร้าง
แล้วเจออะไรบ้างคะ
ก็เจอว่าทุกอย่างมันเงียบผิดปกติเลยครับ เงียบเชียบมากๆ แต่ที่แปลกคือมันมีเวทีไม้เก่าๆตั้งอยู่แล้ว
อ้าว มีคนเตรียมไว้ให้เหรอคะ
เหมือนจะมีคนเตรียมไว้ให้ครับ มีแสงไฟสลัวสลัวๆด้วยนะ เหมือนรอคณะลิเกมาถึงเลย
โห เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
ครับ พอเริ่มตั้งเครื่องดนตรีเตรียมตัวแสดง บรรยากาศมันก็ยิ่ง เอ่อ วังเวงขึ้นไปอีก พอเริ่มแสดงเท่านั้นแหละครับ
เป็นยังไงต่อคะ
ผู้ชมครับ ผู้ชมที่นั่งอยู่เต็มลานวัดเลยนะ
มีคนดูเยอะเหรอคะ นึกว่าจะไม่มีใครซะอีก
มีครับแต่ผู้ชมพวกนี้นั่งนิ่งกันหมดเลย นิ่งสนิท ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงปรบมือหรือเสียงโห่ฮาอะไรทั้งนั้น
นิ่งแบบเหมือนไม่มีชีวิตเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เห็นเป็นแค่เงาดำๆตะคุ่มตะคุ่ม ไม่ขยับเขยื้อนเลย นักแสดงบนเวทีเริ่มรู้สึกแล้วครับว่ามันผิดปกติ เริ่มกลัว
โห เป็นใครก็ต้องกลัวนะคะ บรรยากาศแบบนั้น
ครับ แต่ก็ต้องแสดงต่อไงครับ ด้วยสปิริตของนักแสดงก็ต้องเล่นไปจนจบเรื่อง แค่คิดตามก็น่าขนลุกแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ความเงียบเนี่ยแหละที่น่ากลัวที่สุด มันไม่ใช่แค่เงียบธรรมดา แต่มันเป็นความเงียบที่แบบไร้การตอบสนอง โดยสิ้นเชิง กดดันนักแสดงมากๆ แน่
จริงครับ พอแสดงจบกำลังจะเก็บของ ชายแก่คนเดิมก็โผล่มาอีกครับ
ๆ มาจ่ายเงินส่วนที่เหลือล่ะคะ
ใช่ครับ มาจ่ายค่าจ้างส่วนที่เหลือ คราวนี้แหละครับที่มัน เออพีคสุดๆเลย
ทำไมล่ะคะ
ตอนที่ชายแก่ยื่นเงินให้เนี่ย มือของแกมันเย็นเฉียบเลยครับ เย็นเหมือนน้ำแข็งเลย
โห
แล้วเงินที่ยื่นให้มานะครับ มันเปียกๆชื้นๆ แล้วก็มีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหมือนของเน่าๆโชยออกมาด้วย
อือหือ ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ แบบนี้
นักแสดงนี้ตกใจสุดขีดเลยครับ รีบคว้าเงินแล้วเผ่นกลับหมู่บ้านแทบไม่ทันเลย
แล้วไงต่อคะ พอกลับไปถึงหมู่บ้าน
พอไปถึงก็รีบเล่าให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านพอได้ฟังก็ตกใจกันใหญ่เลย และความจริงก็เปิดเผยออกมา
ความจริงว่าอะไรคะ
ชาวบ้านบอกว่า วัดนั้นน่ะมันร้างมานานแล้ว หลายสิบปีเลย หลังจากที่เคยมีคณะลิเกอีกคณะหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำตายยกคณะแถวๆนั้นพอดี
ตายยกคณะเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย วัดก็เลยร้างไป
แล้วแล้วเงินค่าจ้างล่ะคะ ที่ได้มา
นี่แหละครับ จุดสำคัญเลย พอเอะใจเปิดถุงเงินออกมาดูเท่านั้นแหละ
ค่ะ
เงินทั้งหมดที่ได้มา มันกลายเป็นใบไม้แห้งครับ กองเต็มถุงเลย
ใบไม้แห้ง โห เหลือเชื่อเลยนะคะ
ครับ ไม่น่าเชื่อจริง
คือสัญลักษณ์เรื่องเงินกลายเป็นใบไม้นี่น่าสนใจมากนะคะ ในเรื่องเล่าแนวๆนี้มันพบบ่อยเหมือนกัน
ๆเหรอครับ มันหมายถึงอะไรเหรอครับ
มันอาจจะสะท้อนเรื่องของภาพลวงตา การหลอกลวงจากสิ่งลี้ลับ หรือบางทีอาจจะเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องของที่ใช้เซ่นไหว้ หรือของจากอีกภพภูมิหนึ่งที่พอมาอยู่ในโลกมนุษย์แล้ว มันก็ไม่มีค่า กลายเป็นแค่ใบไม้ใบหญ้าไป
อ๋อ ครับครับ
แล้วประกอบกับกลิ่นเน่า ความเย็นจัดที่มือชายแก่ อันนั้นก็ยิ่งชัดเลยค่ะว่าเป็นสัญญาณของการปรากฏตัวของสิ่งที่เอ่อไม่ใช่คน หรือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว มันสะท้อนความเชื่อเรื่องวิญญาณ เรื่องโลกหลังความตายที่ฝังรากลึกในสังคมไทยเรามานาน
ฟังดูสมเหตุสมผลมากครับ แล้วหลังจากคืนนั้นล่ะครับ คณะลิเกศรีสุวรรณเป็นยังไงต่อ มีผลกระทบอะไรตามมาไหมครับ
โอ้โห หลังจากคืนนั้นคณะลิเกศรีสุวรรณก็เรียกว่าถึงการอวสานเลยค่ะ
หรอคะ ทำไมล่ะคะ
สมาชิกในคณะหลายคนเลยนะคะที่ล้มป่วยลงแบบไม่รู้สาเหตุ
ป่วยเลยเหรอคะ
ครับ บางคนก็ฝันร้าย เห็นภาพหลอน เป็นเงาผู้ชมไร้เสียงพวกนั้นซ้ำๆทุกคืนจนแบบว่าเกิดเป็นความหวาดผวาไปเลย
น่าสงสารจังเลยค่ะ
ครับ ไม่กล้าแสดงลิเกในคืนวันพระอีกเลย บางคนถึงกับต้องเลิกอาชีพนี้ไปเลยก็มี เหมือนเจอเรื่องหลอนฝังใจไปตลอดชีวิตอะค่ะ
โหผลกระทบรุนแรงขนาดนี้นี่เอง ยิ่งทำให้ตำนานนี้มันถูกเล่าขานต่อๆกันมาเรื่อยๆ ไม่หายไปไหนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่าทำไมเรื่องเล่าแบบนี้มันถึงยังคงอยู่ ยังทรงพลังอยู่ มันไปสะท้อนความกลัวอะไรบางอย่างในใจของคนหรือเปล่า
ความกลัวแบบไหนเหรอคะ อาจจะเป็นความกลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ควบคุมไม่ได้ หรืออาจจะเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนทางวัฒนธรรม ให้เรามีความเคารพต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเคารพต่อสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อหรือความตายอย่างป่าช้าหรือวัดร้างเนี่ยแหละค่ะ
อืม ก็น่าคิดครับ สรุปแล้วเรื่องผีจ้างลิเกนี่ก็คือการเผชิญหน้ากับเรื่องเหนือธรรมชาติที่มันน่าสะพรึงกลัวมากๆ ในคืนวันพระใหญ่ที่วัดร้างกลางป่าช้า ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้าของคณะลิเกศรีสุวรรณแล้วก็ตอกย้ำความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับไปอีก
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ นอกเหนือจากความน่ากลัวแล้วเนี่ย ตำนานแบบนี้มันอาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกระจกสะท้อนความกังวล หรือความเชื่อลึกๆบางอย่างในวัฒนธรรมของเราก็ได้นะคะ
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะเกี่ยวกับเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างโลกของคนเป็นกับคนตาย ความสัมพันธ์ระหว่างความบันเทิงอย่างลิเก กับเรื่องของความตาย การระลึกถึง หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนระหว่างศิลปะการแสดงกับมิติที่มองไม่เห็นนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งมันก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะคะ ให้เราได้ลองไปขบคิดกันต่อได้ว่า เรื่องเล่าเหล่านี้มันบอกอะไรกับเราบ้าง นอกเหนือจากแค่ความน่ากลัวค่ะ